วันนี้นะคะจะมีเพื่อนของเราเดินทางมาจากบุรีรัมย์นะคะ เพื่อมารับไม้แหย่แยะที่หอพักนะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ช่วงเช้าๆเสียงนกจะดังมากเพราะว่าน้องนกขออาหารค่ะทุกคน นี่คือไม้แหย่แยะหรือว่านเทวบุตรนะคะ เป็นต้นไม้ที่รักมากที่สุดเลยค่ะ และตั้งใจจะรักษา อนุรักษ์แล้วก็ขยายพันธุ์ให้ได้มากที่สุดเลยนะ ส่วนกลุ่มนี้เป็นกวักมรกตนะคะ ก็ปลูกไว้เป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกไว้ขาย นี่เป็นกวักมรกต ด่างจักรพรรดิ ด่างโบราณ และนี่ก็เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่เราปลูกไว้ที่บ้าน นี่คือไม้แหย่แยะหรือว่านเทวบุตรค่ะทุกคน มีความสุขมากๆเลยค่ะ เวลาได้เห็นการเจริญเติบโตแล้วก็ได้เดินผ่านมาจุดนี้นะคะ นี่คือต้นไม้ที่เรารักมากที่สุด มีความสุขมากที่สุดที่ได้ปลูกไม้แหย่แยะนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ มาอีกแล้ว นกของเรา ปล่อยบินอิสระค่ะทุกคน กลุ่มนี้นะคะก็เป็นกวักมรกตที่ปลูกไว้ เพื่อไว้ขายนะ อันนี้แยกออกมายังไม่ได้ หาดินหากระถาง มาปลูกเลยทุกคน คลิปที่ผ่านมานะคะกำลังทำคลิปค่ะ ปรากฏว่า memory เต็มค่ะทุกคน เครื่องดับไปเฉยๆเลย ก็เลยต้องมา ลบข้อมูลเก่าออกนะ เพื่อที่จะถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปให้เพื่อนได้ชมก่อนนะคะ วันนี้เราจะมีการ แยก นะคะ ทั้งแยกทั้งขายกลุ่มกวักมรกตกลุ่มนี้นะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะคะ เพราะว่า เช้านี้ต้องให้อาหารนกอีกรอบหนึ่งนะคะ มีบางกลุ่มที่ยังไม่ได้ น้องนกก็จะเสียงดังแบบนี้ค่ะ มีเพื่อนของเรา สนใจกวักมรกต น่าจะเป็นต้นนี้นะคะทุกคน ที่เราแยกออกมาจากกอนะ 399แล้วก็กวักมรกตดำกลายต้นนี้ วันนี้จะส่งให้นะคะต้นนี้นะ ส่วนต้นนี้นะคะเราจะส่งให้ เพื่อนของเราอยู่ที่สมุทรสงครามค่ะคุณถาวรนะคะ วันนี้จะส่งให้นะ ส่วนคุณต่อ อยู่ที่สระบุรีนะคะแล้วก็คุณพี่อีกท่านหนึ่งที่อยู่ จังหวัด อะไรนะ เดี๋ยวขอเช็คไลน์ก่อนนะคะ ขอเช็คไลน์ก่อนแล้วก็จะ หาต้นไม้นะคะช่วงนี้กวักมรกตมีเยอะค่ะทุกคนถ้าเพื่อนอยากได้เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการ ทั้งแยกให้นะคะถ้าแบบอยากไม่อยากรับแบบกอแต่ถ้าเกิด พี่ของเราท่านหนึ่งนะคะบอกว่า จะเอาแบบ ตัดก้านสดนะคะ เอาไปทดลองปลูกเดี๋ยวจะรอเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะ มีแน่นอนค่ะช่วงนี้เราตั้งใจจะแบ่งปันกวักมรกตนะคะ ขอเวลาช่วงเช้าให้อาหารน้องนกก่อนนะคะแล้วก็จะไปต้อนรับเพื่อนของเรานะคะคุณนนท์ที่เดินทางมาจากบุรีรัมย์เพื่อมารับไม้แหย่ๆนะ เพราะว่าไม้แหย่ๆโซนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะปลูกไว้ที่หอพักค่ะทุกคน ส่วน ไม้มงคล กวักนางพญาเล็กนะคะหรือนางพญามหาเศรษฐีเดี๋ยวจะแยกใส่กระถางให้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปหน้าค่อย แยก กวักมรกต แบ่งปันนะคะ